ครับพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแฟนตาซีนะครับสัปดาห์นี้พิเศษสุดเลยครับ เตะกันแค่4คู่ 4 คู่แล้วจบเลยนะครับก็ เรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับส่วนเรื่องของการจัดทีมแฟนตาซีหรือ GG เดี๋ยวจะไว้เป็นท้ายคลิปละกัน เริ่มนะครับคู่แรกนะครับวันศุกร์ตอนตี 3นะครับ ก็เป็นวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับอัปเดตตัวเจ็บก่อนนะครับก็ฝั่งวูฟเวอร์แฮมตันนะครับก็มีเนลสันเซเมโดกับฮาน่าฮูเวอร์2คนนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนอีก2คนที่ต้องทดสอบความฟิตนะครับก็มีกวางฮีชานกับเปโดเนโต2คนนี้ต้องทดสอบความฟิต ส่วนฝั่งลีดนะครับลงไม่ได้แน่ๆ4คนนะครับเลียมคูเปอร์เควินฟิลิปไทเลอร์โรเบิร์ตจูเนียร์ฟีโปแล้วก็หน้าเป้าหรือเปล่าก็เล่นแนวรุกเนาะโรดิโกโมเรโนตัวนี้ต้องทดสอบความฟิตนะครับเจ็บจากนัดล่าสุดที่ชนะนอริช แนวโน้มความน่าจะเป็นของคู่นี้ แว็บแรกผมก็ชอบวูฟนะ คิดว่าเรามองกันผ่านเรามองว่าวูฟน่าจะเก็บ clean sheet จากลีดได้แต่พอ มาดูสถิติวูฟเนี่ยเหมือนจะ clean แต่ไม่ clean ชอบเสียนัดละลูกนัดละลูกนัดละลูกส่วนนัดล่าสุดเนี่ย ลีด เล่นดีนะพอแพทริกแบมฟอร์ดหายเจ็บกลับมาแม้จะลงแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียว ดูมีตัวพักบอลในแดนหน้าเลยลีดเนี่ยก็เล่นเร็วอยู่แล้วสไตล์ลีดนะครับเล่นเร็วเล่นไวจ่ายบอลได้เสียเลยครับในแนวรุกนะครับ มาเจอกันคู่นี้ในสภาพทีมที่ไล่เลี่ยกันนะครับพักมาพอๆกัน ผมก็ยังมองลึกๆนะครับว่าวูฟเนี่ยก็ยังดีกว่าลีด คือสัปดาห์นี้ในส่วนของแฟนตาซีเนี่ยมีแค่4คู่ในโปรแกรม4คู่เนี่ยมองว้าไปเนี่ยโอ้โหมันก็เลือกยากทั้ง4คู่นะจะหาแนวรับก่อนนะครับถ้าแนวรับจาก4คู่นี้ หากจะดูกันเอามาเปรียบเทียบกับคู่อื่นเนี่ย วูฟน่าจะมีภาษีดีกว่าคู่อื่นนะความคิดส่วนตัวผมนะครับก็เลยคิดว่าวูฟจะไม่แพ้ลีดละกันนะครับผม ถัดมาวันเสาร์ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าเจออาร์เซนอล ตัวเจ็บของแอสตันวิลล่าก็มีคาลัมชัมเบอร์ ดักลาสลุยลูก้าดีน3ตัวนี้ทดสอบความฟิตนะครับส่วน ฝั่งอาร์เซนอลก็มีทาเคฮิโร่โทมิยาสุตัวเดียวนะครับที่ทดสอบความฟิต บทวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ผมมองว่าสู้กันไม่ได้ครับสู้กันไม่ได้ครับ คำว่าสู้กันไม่ได้คืออาร์เซนอลสู้วิลล่าไม่ได้แน่ๆความรู้สึกของผมนะพอมาดูตอนนี้มันยิ่งได้ดูเมื่อคืนนี้ที่อาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ผมว่าวัดพอเห็นโปรแกรมผมมั่นใจเลยว่าอาร์เซนอลต้อง ไม่รอดวิลล่าครับด้วยความที่อาร์เซนอลเตะเมื่อคืนพัก2วันแล้วไปเตะอีกทีวันเสาร์ ช่วงบ่ายของอังกฤษ ถ้าวันเสาร์เนี่ยทิ้งไปเลยต้องเดินทางไปแข่งกับแอสตันวิลล่า วันศุกร์ วันก็เหลือแค่วันพฤหัสวันนี้กับวันศุกร์ ไม่รอดครับไม่รอดผมบอกเลยครับว่าไม่รอดสภาพร่างกายสู้กันไม่ได้นะครับวิลล่าพักมาเกือบสัปดาห์นึง แล้วเล่นในบ้านอีกอาร์เซนอลต้องไปเดินทางไปเยือนอีกแล้วพักน้อยกว่าขนาดนี้ฟุตบอลที่ไล่เลี่ยกันแบบนี้นะครับตัวผู้เล่นอาร์เซนอลไม่ได้เหนือกว่าแอสตันวิลล่าอยู่แล้วแล้วพักน้อยกว่าขนาดนี้โปรแกรมหนักขนาดนี้ไปเยือนด้วยผมมองว่า แอสตันวิลล่าดีพอที่จะชนะอาร์เซนอลครับผมมองว่าเหนือกว่าแน่ครับนัดนี้มันจะคล้ายๆวันที่เราเล่นกับลิเวอร์พูลครับเล่นไปเล่นมาสูสีท้ายๆเกมหมดแผ่ว แล้วก็จะเจอแอสตันวิลล่าจะบดกันชนะกันตอนนั้นแหละครับผมคิดว่าแอสตันวิลล่าจะชนะอาร์เซนอลได้ครับ มาถึงวันอาทิตย์นะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ตัวเจ็บก็ทิโมธีคาสตันเย่จอห์นนี่อีแวนเจมี่วาร์ดี้และอันเบอร์ทานพวกนี้เจ็บลงไม่ได้เลยก็จะมีเวสลีย์ฟอฟาน่านะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วแต่ว่าติดโควิดแล้วก็หายจากโควิดต้องทดสอบความฟิตว่าจะผ่านไหม ส่วนของเบรนท์ฟอร์ดก็มีโจซัวดาซินวา ตัวเดียวนะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ทีแรกผมชอบเลสเตอร์เลยก็คิดว่าในบ้านผู้เล่นแนวรุกหลากหลายพอมาดูลึกๆโปรแกรม เลสเตอร์ต้องเตะคืนนี้นะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกโอ้โหเตะแล้วไปเยือนเดินทางกลับมา พัก 2 วันเจอเบรนท์ฟอร์ด ที่มีอีวานโทนี่ที่กำลังฮอตนะครับกำลังฮอตเลย2นัดยิง5ลูก3จุดโทษ โอ้โหไปมาเลสเตอร์ไม่ได้เหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ดแล้วครับถ้าสภาพร่างกายแบบนี้นะครับเลสเตอร์ไม่ทิ้งอยู่แล้วนะครับในยูโรปาลีกก็จะเป็นถ้วยเดียวเลยที่เขามีโอกาสได้ลุ้นแชมป์นะครับผมมองว่าเลสเตอร์เน้นกับยูโรปาลีก จากนัดที่ผ่านมาเราเห็นว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่เคยทิ้งยูโรปาลีกนะครับไม่เคยทิ้งก็สลับสับเปลี่ยนผู้เล่นลงบ้างแต่เขาเป็นชุดใหญ่ นัดนี้คืนนี้ผมก็มองว่าเลสเตอร์จะใช้ชุดใหญ่ในการลงเล่นกับแลนทีมจากฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์มีปัญหาสภาพความฟิตแน่นอนครับ ผมก็เลยเอ็นเอียงมาทางเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดดีพอที่จะบุกไปไม่แพ้เลสเตอร์ผมชอบเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าครับ ถัดมาเป็นคู่สุดท้ายของโปรแกรมสัปดาห์นี้นะครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเวสต์แฮม อัปเดตตัวเจ็บสเปอร์มีแอนเซซิยง แล้วก็จาเฟตทากังก้าโอลิเวอร์สคิป3ตัวเดิมนะครับส่วนของเวสต์แฮม ก็ตัวเจ็บเป็นวาลาเมียร์คูฟาวอันเจโลออกบาน่าจอร์ลอดโบเว่นพวกนี้ลงไม่ได้แน่นอนข่าวดีของเวสต์แฮมก็คือ2ผู้เล่นตัวสำคัญนะครับอารอนเคสเวลกับมิเกลอันโตนิโอกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับก็ทดสอบความฟิตว่าจะผ่านลงเล่นไหมในส่วนบทวิเคราะห์คู่นี้สภาพความฟิตไล่เลี่ยกันนะครับสเปอร์เตะมากคืนเวสต์แฮมเตะคืนนี้ เวสต์แฮมก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ลงเล่นฟุตบอลยูโรป้าแล้วไม่ทิ้งนะผมมองว่าเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็ไม่ทิ้งเล่นถ้วยเล็กก็จริงแต่ไม่ทิ้งนะครับใช้เล่นเกือบจะชุดใหญ่ทุกนัดในการลงเล่น สภาพร่างกายก็ไม่ดีกว่าสเปอร์ จะเป็นรองด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่พักน้อยกว่าวันหนึ่ง ก็เลยคิดว่าคู่นี้สเปอร์น่าจะดีกว่าเวสต์แฮมเล็กๆนะครับ คิดว่าสเปอร์จะชนะเวสต์แฮมได้ในสภาพที่น่าจะยิงกันเยอะด้วยนะครับคู่นี้ผมชอบสเปอร์มากกว่าอันนี้เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์4คู่ ทีนี้เรามาว่ากันถึงแฟนตาซีเจาะลึกไปใน GG เลยดีกว่าเข้าไป GG เลย ด้วยความที่สัปดาห์นี้มีเตะกันแค่4คู่ โอกาสทีมซ้ำๆกันเยอะอยู่แล้วนะครับเยอะแน่ๆครับเลือกวนไปวนมาสำหรับคนที่มีทุนรวมกลุ่มกันเล่นหรือใครที่มีทุนลงเล่นอันนั้น ผมก็คงไม่วิเคราะห์วิจารณ์เพราะวนเลยนะครับเป็นผมผมก็จะวนกองหลังเลยครับเซตแรก วูฟเจอลีดใช่ไหมก็เป็นวูฟวิลล่าวูฟเลสเตอร์วูฟสเปอร์อีกชุดหนึ่งก็เป็น วูฟอาร์เซนอลวูฟเบรนท์ฟอร์ดวูฟเวสต์แฮมก็ไล่มาที่ลีดวิลล่าลีดอาร์เซนอลลีดเลสเตอร์ลีดเบรนท์ฟอร์ดไล่ได้เลยนะครับ ลงทุนไปมีโอกาสได้รางวัลเยอะกว่าคนลงทุนน้อยอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนที่ถ้าเราส่งกันไม่เยอะ อย่างผมเนี่ยถ้าส่งไม่เยอะเนี่ยเราจะจัดยังไงนะครับ ความคิดของผมนะครับก็มันก็ยากอยู่แล้วอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ4คู่มองไปแล้วมันยังไม่มีคู่ใสๆเลย ที่จะมีโอกาสเก็บ clean sheet เรามองถึงเรื่อง clean sheet ก่อนในเมื่อหาคู่ใสไม่ได้ผมก็ใช้ความน่าจะเป็นจากความฟิตแล้วกัน ในส่วนของแนวรับผมขอเลือกทีมที่ผมบอกแนะนำไปเมื่อกี้คือสภาพร่างกายดีกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับผมจะเลือกมาจากแอสตันวิลล่ากับเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่าพักเยอะกว่ามีโอกาสดีกว่านะครับแค่นั้นเองแนวรับของผมนะครับก็มาจากแอสตันวิลล่า2คนก็คือผู้รักษาประตูเป็นโรเบโต มาติเนสกับกองหลังเป็นแบ็คนะครับแมตติแคสฟอร์มดีๆเลยก็ ของเบรนท์ฟอร์ด2คนก็เป็นริโก้เฮนรี่กับอีธานพินน็อกอันนี้แนวรับและ มาถึงแนวรุก เราส่งน้อยเขาส่งเยอะเพื่อนๆมีคนอื่นส่งเยอะกว่าเราส่งน้อยกว่าทำยังไงนะครับที่จะมีโอกาสหลุดเข้าไปลุ้นในส่วนของตัวผมเองที่ผมส่งใน GG นะครับผมก็จะส่ง ตัวผู้เล่นที่การันตีลงเล่นและ มีโอกาสทำประตู มากกว่าคนอื่นก็คือผมจะเลือกตัวที่เล่น แล้วมีเป็นตัวยิงจุดโทษของแต่ละทีมครับก็คือผมจะเลือกอย่างนั้นเลยก็คือหาจุดเด่นของทีมเราไปเลยนะครับในส่วนของทีมผมเนี่ยในเมื่อเขาเลือกกันเยอะวนกองหน้าวนกองหลังเราจะเลือกส่งไม่กี่ทีมเราก็ต้องหาจุดเด่นของทีมเราผมจะเลือกทีมของผมเนี่ยเป็นทีมที่แนวรุกของผมเป็นตัวยิงจุดโทษ เกือบทุกตัวนะครับก็คิดว่าในเมื่อเราส่งน้อยแล้วเราจะหาจุดเด่นของทีมเราผมเลือกแบบนี้เลยก็เป็น กองกลาง4คนนะครับของผมเป็นฟิลิปเป้กูตินโญ่ แล้วก็ซนเฮืองมินของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เหลือเป็นตัวยิงจุดโทษล้วนๆเลยครับ5คนก็เป็นมานูเอลลันซินี่จากเวสต์แฮมลาฟินยาจากลีดยูไนเต็ดกองหน้า3ตัวของผมเป็นลาอูคิมิเนสจากวูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์อีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์อันนี้เป็นทีมของผมนะครับในระบบ ในระบบนี้เลยก็คือ 3-4-3 ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นหน่อยนะครับในเนื้อฟุตบอลมันมีแข่งไม่กี่คู่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปของเติ้ลอู๋ กูรู้ฟุตบอลนะครับยังเพื่อนๆยังเข้ามาทายสกอร์กันได้นะครับคู่นี้มีแค่ สัปดาห์นี้มีแค่มี4คู่ด้วยคนไทยก่อนได้เปรียบอยู่แล้วนะครับก็คนละ1คอมเมนต์นะครับ1โอกาสก็รางวัลก็จะเป็นทีมพรีเมียมจาก GG สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจพวกเรา2คนด้วยนะครับกดติดตามให้พวกเราหน่อยนะครับต้องการยอดติดตามมากๆเลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเพราะว่าพวกเรา2คนจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ